สวัสดีครับก็คิดแบบ VI EP นี้นะครับจะมาตอบคำถามว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยเราควรเข้าซื้อตู้มเดียวเลยนะครับหรือว่าค่อยๆทยอยซื้อสะสมแบ่งเป็นหลายๆไม้นะครับก็ถ้าให้ตอบแบบละเอียดเลยนะครับผมก็อยากจะตอบว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมจะซื้อตู้มเดียวเลยนะครับแต่จะมีจังหวะที่จะแบ่งในการซื้อหลายๆไม้ก็ต่อเมื่อ หุ้นเป็นขาลง โอเคไหมฟังให้ดีนะถ้าหุ้นเหมือนกับหลุดแนวรับลงมานะครับหรือตัวเซ็ตดัชนีเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะหลุดแนวรับลงมานะครับแล้วลงมาต่ำมากพอแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นขาลงนะผมจะแบ่งซื้อหลายไม้เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าการลงครั้งนี้มันจะลึกขนาดไหนมันอาจจะลงมาแล้วเด้งขึ้นไปแล้วลงต่อไปลึกกว่าเดิมก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นขาลงในภาพใหญ่ผมจะใช้การซอยอาจจะซอยเป็น2ไม้หรือ3ไม้ก็เพียงพอละไม่เกินนี้ไม่เกิน3ไม้นะครับทยอยรับนะเป็นโซนๆไปนะครับอาจจะต่างกันเท่าไหร่ก็ว่าไปนะก็ขึ้นอยู่สถานการณ์อีกทีนึง แต่ถ้ามันเป็นช่วงขาขึ้น นะช่วงขาขึ้นหรือช่วง sideway เนี่ยผมจะไม่ใช้การแบบค่อยๆ DCA อ่ะหรือว่าค่อยๆซื้อสะสมไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่จะรอจังหวะที่หุ้นมัน panic หรือพักฐานลงมา 5% 10% ลงมาหน่อยหรือถ้าหุ้นรายตัวลงมาหนักๆครับลบ70ลบ 80% เนี่ยก็ใส่เลยนะครับหรือถ้าช่วงมันขาขึ้นแล้วมัน drop มาประมาณสัก 40% เนี่ยก็จะใส่แต่จะไม่ไล่ราคาขึ้นนึกออกปะถ้ามันขึ้นไปเชิดแบบสูงๆเนี่ยจะไม่เข้าไปซื้อตรงยอดจะรอให้มันลงมาต่ำก่อนแล้วค่อยใส่ ลงมาต่ำแล้วค่อยใส่ตัวไหนลงมาต่ำใส่ตัวไหนลงมาต่ำใส่ตัวไหนยังขึ้นค้างอยู่ก็ไม่ไปยุ่งกับมันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ตอบคำถามตรงนี้ก็คือซื้อส่วนใหญ่จะซื้อตู้มเดียวเลยแล้วไม่ค่อยแบบต่อรองราคาด้วยคือแบบโยนขวาเลยพูดง่ายๆคือซื้อใต้ราคาแบบ offer เลยขายเท่าไหร่ก็ซื้อราคานั้นนะครับแล้วก็ดูในกราฟมากกว่าไปดูในสตรีมมิ่งนึกออกไหมคือสตรีมมิ่งเนี่ยผมไม่ได้ดู trigger ไม่ได้ดูเรื่องของราคาปัจจุบันมันขึ้นลงเท่าไหร่มี volume อะไรเท่าไหร่ดูกราฟมากกว่าว่ามันถึงจุดแนวรับสำคัญหรือยังถ้าลงมาถึงจุดที่ผมคิดว่ามันต่ำมากพอละนะลงมา 30-40% แล้วคือต้องมี discount นิดนึงไงไม่ใช่แบบลงมา 5% แล้วเข้าไปซื้ออีก 5% แล้วเข้าไปซื้อมันไม่ make sense อะนึกออกไหมมันต้องลงแบบ 30-40% ถ้าหลุดตรงนี้หลุดจุดที่เราซื้อไป มันต้องร่วงอยู่ประมาณ 30-40% ถึงเข้าซื้อเพราะฉะนั้นพอเรามองภาพใหญ่มอง range กว้างมากขึ้นนะครับมันจะแบบ6เดือนซื้อที3เดือนซื้อทีอะไรแบบนี้มันจะไม่ซื้อทุกเดือนนะครับแต่ถ้าหุ้นแบบอยู่ต่ำมากๆอยู่ในช่วงวิกฤตแบบต่ำมากๆนะแล้วผมมีเงินนะแบบมีเงินออมเข้ามาเพิ่มในแต่ละเดือนทุกๆเดือนเนี่ยก็จะเติมเข้าไปทุกเดือนเลยนะครับอย่างในช่วงแบบปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยซื้อหุ้นทุกเดือนซื้อตลอดมีเงินเมื่อไหร่ใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็มเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าหุ้นมันถูกไงมัน under value มากๆในรายตัวนะแม้ว่าตัวดัชนีเซ็ตเนี่ยมันจะไม่ต่ำก็ตามแต่หุ้นรายตัวเนี่ยมัน under value มากๆนะครับผมก็ใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็มนะครับแต่ถ้าวันนึงมันเริ่มขึ้นไป หยุดเติมละ นึกออกไหมจะหยุดเติมละมันเริ่ม dive ขึ้นไปจุดที่แบบเรากำหนดไว้ว่ากรอบราคาประมาณนี้เราจะซื้อแต่ถ้ามันเกินไปผมก็หยุดซื้อนะเงินสดถามว่าทำอะไรก็ถือไว้ถือรอจังหวะในการร่วงครั้งหน้าเราค่อยเติมเข้าไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ได้นะมันจะทำให้ performance ในการลงทุนของเราดีมากขึ้นกว่าเดิมดีมากกว่าการแบบสะสมทุกเดือนดีมากกว่าการ DCA อย่างที่ผมเคยพูดมาตลอดว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการ DCA เพราะว่า DCA คือมันจะซื้อทุกครั้งอะซื้อทุกเดือนถูกปะไม่สนอะไรทั้งสิ้นเนี่ยจะแพงจะสูงจะตีนเขาจะยอดเขาซื้อหมดผมจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการ DCA ถ้าเราเข้าใจกลยุทธ์ในการลงทุนเข้าใจเรื่องของรอบหุ้นเข้าใจเรื่องของจุดที่มันเป็นตีนเขายอดเขานะหรือกลางเขาเนี่ยมันจะทำให้การลงทุนของเราได้ผลตอบแทนหรือได้ average ต้นทุนที่ดีมากยิ่งขึ้นพอเราได้ต้นทุนที่ดีโอกาสที่เราจะกำไรสูงมันก็มีมากกว่าการที่เราซื้อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า DCA มันดีกว่าคนที่ไม่ลงทุนเท่านั้นเอง โอเคปะ DCA มันดีกว่าคนที่ไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นเท่านั้นเองไม่ได้สนใจการลงทุนเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่ามาเทียบกับการจับจังหวะตอนที่มันต่ำเราซื้อต่ำเราซื้อต่ำเราซื้อเนี่ยเทียบไม่ได้หรอกนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นอันที่เข้าใจนะครับว่าปัจจุบันผมก็ยังซื้อตุ้มเดียวนะครับมีก็เข้าซื้อเลยมีก็เข้าซื้อเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงขาลงเท่านั้นแหละขาลงใหญ่เท่านั้นแหละที่จะ ซอยไม้ประมาณสัก 2-3 ไม้นะครับก็ไม่มีมากกว่านั้นนะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับก็คือในช่วงในแต่ละครั้งที่ซื้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นหุ้นตัวเดิมเสมอไปนะสมมุติอย่างหุ้นที่ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยบางตัวก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มละเพราะอะไรเพราะมันขึ้นไปแล้วแล้วมันไม่ลงมาย่อถูกปะแต่วันนี้มันก็อาจจะมีบางตัวที่ย่อลงมาผมก็เติมตัวที่มันย่อลงมาตัวไหนที่มันขึ้นไปแล้วก็ไม่ซื้อเพิ่มตัวไหนที่ลงมาย่อกลับมาก็กลับเข้าไปซื้อเพิ่มแบบนั้นนะก็ถึงทำได้นะครับคือไม่ใช่ใส่ตัวเดิมเสมอไปไม่ใช่เลยนะครับใส่ตัวที่มันเป็นหุ้นที่ถูกดีมีปันผลแล้วกราฟต่ำเสมอ แล้วมันจะทำให้ต้นทุนเราปลอดภัย downside เราน้อย upside เราจะสูงท่องไว้เลยนะครับรับรองว่าใช้กลยุทธ์นี้ปลอดภัยในการลงทุนอย่างแน่นอนครับ